สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะกับเสื้อยืดคุณผู้ชายเน้นเป็นงานคอกลมเน้นเป็นงานไซส์ใหญ่หรือว่าเป็น oversize นะคะตัวนี้เป็นงาน USA ล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 7,500 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ180 ถึง 200 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการค่ะคุณลูกค้าค่ะ38 บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจากต้นทุนมัน38 บาท เมื่อกี้มีคนขอความช่วยเหลือเหรอคะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ขอคนช่วยเหลือหล่น
ลน อ่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นเสื้อยืดนะเน้นเป็น oversize นะคะลูกค้าขาเป็นไซส์ใหญ่ๆนั่นเองนะคะอกน่าจะตั้งแต่38เลยนะคะลูกค้าค่ะ38 40 42จน50 60นะคะลูกค้าค่ะแต่ว่าก็แล้วแต่เนาะไซส์อะไรจะเยอะจะน้อยนะคะ
ใช่ ค่ะเน้นเป็นตัวใหญ่ๆเน้นเป็นตัวใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆค่ะคุณลูกค้าจ๋าสุดคุ้มนะคะอย่ารอช้านะคะลูกค้าจะ F ได้ F เลยนะ F ได้ F เลยกับเสื้อยืดคุณผู้ชายเน้นเป็นงาน oversize จ้าต้นทุน38 บาทคุณภาพก็เกรด A นะคะเอาไปขาย80เอาไปขายตัวละ100บางตัว120 105ยังได้แต่ทางนี้ทางนั้นคุณลูกค้าจ๋าแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแล้วแต่ด้วยนะคะลูกค้าคะแต่ว่าสวยๆเลยลูกค้าค่ะเกรด A นะ
ไม่ใหม่เนาะ
ใครที่บอกว่าชอบงานผ้ายืดนะคะอยากได้งานเสื้อยืดที่แบบว่าค่อนข้างเกรด A นะคะไม่ต้องไปทำอะไรเยอะตัวนี้แนะนำค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าเอาไปลูกค้าสามารถเอาไปแขวนขายได้เลยนะสวยลูกค้าค่ะผ้าค่อนข้างสะอาดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้มัดย้อมค่ะ
ค่ะ
นี่มัดย้อมน่ารักน่ารักแบบนี้มาเลยนะคะลายการ์ตูนบ้างเป็นโฆษณาบ้างนะคะค้ามาก็แล้วแต่เนาะว่ากระสอบไหนจะเป็นการ์ตูนเป็นสกรีนเนาะเป็นสกรีนมาเยอะโฆษณามาเยอะค่ะตัวนี้เราไม่ได้เน้นเป็นสกรีนนะคะลูกค้าจ๋าเราเน้นเป็นเสื้อยืดคุณผู้ชายเน้นเป็น oversize เน้นเป็นไซส์ใหญ่ตัวนี้ welcome ค่ะ
โอ้โหเรื่องแบรนด์ค่ะลูกค้าค่ะหลากหลายเลยนะคะอันนี้การ์ตูนเหมือนกันค่ะพี่เอลค่ะเป็นมนุษย์อวกาศ สวยๆแบบนี้นะคะลูกค้าค่ะสกรีนเล็กสกรีนน้อยสกรีนใหญ่ไม่มีสกรีนลูกค้าค่ะมีมาหมดนะคะค่ะมานะหรือจะเป็นสีดำเรียบๆแบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าสวยเลยนะคะใครสนใจสามารถ CF ได้ลูกค้าค่ะกระสอบนี้นะคะหรือว่าใครอยากได้ราคาที่ถูกลงกว่านี้ค่ะลูกค้าจ๋าซื้อครบ 20,000 นะคะมีส่วนลดด้วย 1,000 บาทได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะไม้ใหม่หยิบขึ้นมามีแต่ตัวใหม่ๆสายลุ้นค่ะคุณลูกค้าจ๋าสายลุ้นค่ะเอากระสอบใหม่ไปเปิดเองไปลุ้นเองก็ได้นะคะเอาง่ายๆสินค้าเรามีพร้อมจัดส่งนะซื้อ3กระสอบนะคะได้ส่วนลดด้วย
ใช่ค่ะ ฮาเนตค่ะ
1,000 บาทได้เป็นสมาชิกด้วยตัวนี้คุณลูกค้าจ๋าซื้อ10กระสอบแล้วลดทุกกระสอบกันเลยหรือจะเช็คราคาเหมาอีกทีหนึ่งก็ได้นะซื้อเยอะเราก็ลดเยอะค่ะแต่ตอนนี้ไม่ใหม่
ใหม่
ไม่ใหม่สะอาดสะอาดลูกค้า
ใช่ค่ะ
ดูค่ะ
แนะนำเลย
ใหม่เลยอ่ะใหม่สะอาดเลยนะคะแต่ว่ารายการนี้ค่ะเน้นเป็นคอกลมนะลูกค้าจากคุณผู้ชายใส่ได้คุณผู้หญิงใส่ดีเน้นเป็น oversize นะคะขอให้ขนาดไซส์ใส่ได้บางท่านนะตัวผอมๆแต่ว่าใส่เป็น oversize ได้
ใช่ค่ะ
ใส่เป็นตัวใหญ่ๆได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าค่ะใครที่แบบขายงานเสื้อยืดปกติอยู่แล้วนะคะลูกค้าจ๋าอยากลองขายไซส์ใหญ่ๆก็เอาตัวนี้ไปได้นะคะลูกค้าจ๋าไซส์ใหญ่ๆก็มองภาพไม่ออกก็ประมาณไซส์น้ำเนาะตั้งแต่ไซส์พี่แอลนะคะลูกค้าจ๋าไซส์น้ำนะคะลูกค้าค่ะก็จะใส่ได้นะคะแล้วก็สวยด้วยที่จริงตัวนี้ไม่จำเป็นต้องผู้ชายอย่างเดียวนะคะลูกค้าค่ะผู้หญิงก็ใส่ได้นะผู้ชายก็ใส่ได้นะ
ใช่ค่ะ อุ้ยสวยอ่ะ แล้วแบบว่าผู้หญิงบางท่านใส่เป็น oversize ตัวใหญ่ๆคือเป็น
จริง
free size ก็ได้เนาะ
ใช่
รหัสนี้เป็น free size ได้เลยนะคะคุ้มๆกันเลยน้ำสวยอ่ะ
ได้ไหม
แบรนด์เท่าที่เราเจอก็จะเป็นของฟุสบ้างกิลเดนบ้างค่ะคุณลูกค้าจ๋าผ้า50บ้าง cotton 100บ้างนะคะติดๆเข้ามาบ้างนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าก็จะค่ะมานะ oversize ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวลูกค้าเทียบไซส์ไม่ถูกนะคะลูกค้าจ๋าก็จะเป็นใหญ่ๆนิดนึงนะคะน้ำก็ประมาณ 2XL นะคะลูกค้าจ๋าประมาณนี้ใส่ได้นะคะก็แล้วก็จะมีไซส์เล็กกว่านี้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีไซส์ใหญ่กว่านี้ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าค่ะมาในกระสอบนะคะ
หลักๆก็ใส่พี่ใส่น้ำ
ใช่ไซส์เพียวไซส์น้ำใช่ค่ะ
ใส่ด้วยกันได้ ใส่สบายเสื้อยืดค่ะลูกค้าจ๋าเสื้อยืดยิ่งเป็นบ้านเราเนาะใส่ยืดคือใส่สบายใส่เที่ยวห้องเที่ยวห้างใส่ลำลองใส่ทำไร่ทำสวนคือได้หมดอ่ะ
ได้หมด
มันเป็นเนื้อผ้าที่ใส่ง่ายแล้วสวมใส่สบายบางท่านไม่ต้องรีดคือหยิบใส่ได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หยิบใส่หยิบใส่หยิบใส่ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่รับไปแนะนำให้เอาไปซักเอาไปรีดเพื่อจะได้เพิ่มมูลค่าสินค้าได้ผ้าจะใหม่จะเงานะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจะแนะนำนะคะลูกค้าค่ะสวยลูกค้าคุ้มใครขายเสื้อยืดอยู่แล้วอยากได้งานที่ไม่ต้องทำเยอะนะคะลูกค้าจ๋าหรือบางท่านเอาไปบอกพี่ไม่อยากซักเยอะว่าไม่อยากเลือกตัวเปื้อนเยอะลูกค้าค่ะลูกค้าเอาไปแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วขึ้นตากเลยก็ได้นะตากแล้วก็ขายได้เลยนะคะลูกค้าค่ะตัวนี้นะคะสังเกตดูไม่ค่อยเปื้อนนะคะลูกค้าจ๋าไม่ค่อยเปื้อนนะคะ
ต้อง 3A ค่ะ ใช่ค่ะโอ้โหโทนสีเราก็มีทุกโทนสีเนาะ
ใช่ค่ะ
มีแต่สีเข้มค่ะแดงส้มเทาน้ำเงินดำมาหมดค่ะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆหลากหลายเรื่องโทนสีนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็หลากหลายทรงแต่หลักๆก็จะเน้นเป็นใหญ่นะคะโอ้ยไม่ใหม่อ่ะชอบตรงที่ความใหม่อ่ะ
ใช่
ใหม่สะอาดเลยขึ้นไม้แขวนขายได้เลยนะบางตัวไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นเอากระสอบใหม่ไปรุ่นเองส่วนมากเขาจะพับมาพับค่อนข้างเรียบร้อยค่ะคุณลูกค้าจ๋าตัวนั้นก็แทบจะขึ้นไม้แขวนได้เลยนะสำหรับตัวนั้นแต่ว่าก็อาจจะพับบ้างไม่พับบ้างแล้วแต่ลูกค่ะน้ำค่ะอันนั้นไม่ได้การันตีแต่ถ้าชอบกระสอบนี้ก็สามารถ
ใช่ค่ะ
CF ได้เลยค่ะในราคา 7,500 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าจ๋า F ได้ F เลยนะคะสวัสดีคุณลูกค้า7ท่าน8ท่านนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าใครชอบกระสอบนี้รับกระสอบนี้นะใครชอบลุ้นนะคะรับเป็นกระสอบใหม่ได้นะคะราคาเท่ากันค่ะลูกค้าจ๋า คุณภาพเหมือนกันสวยเหมือนกันนะคะ หรือว่าลูกค้าบอกว่าแมงไม่อยากได้ไซส์ oversize นะคะเป็นไซส์ปกติเราก็มี หรือลูกค้าบอกว่ายังไม่อยากได้เสื้อยืดที่เป็นสีสีเรามีเป็นสีขาวล้วนค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานเกรดบีทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ
ใช่ค่ะหลากหลายเสื้อยืดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเยอะมาก
เยอะมากยืดขาวก็ได้ยืดมัดย้อมก็มีนะคะหรือว่าจะเป็นยืดสามส่วนนะลูกค้าจ๋าหรือจะยืดแขนยาวนะยืดแขนสั้นเกรด
เยอะเลย
A เกรด B ยืดคาโทนสีเอาง่ายๆหลากหลายยืดนะคะพูดคุยทักสอบถามเข้ามาก่อนได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะ
50 50 จ้า
โอ้ผ้าเอาจริงๆไม่ค่อยได้ดูเลยอ่ะ
50 50ค่ะลูกค้าจ๋า 12.99 ดอลลาร์นะคะ
โอ้มีราคาด้วย
ใช่ค่ะมือหนึ่งค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
ใหม่มาเลยแล้วก็เป็นของผ้า50
ห้อยมาเลย วินาซา
50
อุ้ยอันนี้สตาร์บัค เท่เลย
อุ้ยแต่ว่าสตาร์บัคสัญลักษณ์ของเขานิดเดียวก็สวยเนาะ
จริง
ได้เลยอะ
คือสายต้องสายปั่นนะคือสายแบบว่าชอบใส่แบบแนวแนวนิดนึงนะคะเสื้อสตาร์บัคเป็นสายเท่นะ
แต่ว่าพี่ว่านักเรียนแนวนักเรียนเทคนิคชอบแบบเนี้ย
จริง ใส่ปั่นนิดนึงอะแล้วค่ะชอบใส่นะคะ
อันนี้ welcome ไหมจ๊ะ
ใช่ welcome ค่ะลูกค้าค่ะ ป๊าด
ตอง 3A พี่ก็มานะ ตอง 3A ก็มี แล้ว
พี่อยากเป็นสกรีนตัวหนังสือนี้ก็สวยเนาะ
แต่ว่าบางทีคุณผู้ชายบางท่านก็ไม่อยากใส่เป็นสกรีนสวยๆนะ
สกรีนแบบนี้ ค่ะ
อยากได้เรียบๆตรงซื้อนิดเดียวก็มีค้ามา
เรียบเรียบ โอ้ Star Wars
หรือจะเป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าจะสกรีนใหญ่ๆแบบนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบเนาะแต่มีตั้งแต่ผ้า50ไม่ผ้า50
ใช่ค่ะ
cotton ร้อนแต่ว่าหลักๆก็จะเป็นผ้า
อุ้ย
cotton ลอยนะคะเจอเยอะๆนิดหนึ่งนะคะ
โปเกมอนค่ะปิกาปิกาปิกาจูลูกค้าค่ะน่ารักมาก
โปเกมอนโปเกมอน
<laughs> น่ารักนะอุ้ยมัดยอมอุ้ยเนี่ยมัดยอมสวยจัง
มัดยอมพี่เจอไปแล้วนะตัวหนึ่ง
แต่ตัวนี้สวย
ก่อนหน้านี้
สวยเนาะผู้หญิงใส่ได้อะชอบอะชอบเสื้อมัดย้อมสวยดี
พี่ชอบใส่เสื้อตัวใหญ่ๆเวลาอยู่บ้าน
วรนุชนะคะลูกค้าจ๋าสอบถามเข้ามาว่าเสื้อยืดขาวเท่าไหร่
เสื้อยืดขาวนะคะคุณพี่ค่ะคุณพี่จ๋าเสื้อยืดขาวจะมีเป็นงานเกรด B นะคะตอนนี้เป็นงานญี่ปุ่นค่ะ45กิโลราคา 4,000 บาทจ้า
ใช่ค่ะ
ทักเข้ามาสอบถามขอดูรีวิวเพิ่มเติมได้ค่ะคุณพี่ค่ะสำหรับงานเสื้อยืดสีขาวนะคะ
ใช่ค่ะพร้อมส่งเลย
พร้อมส่งเลย
ตัวนั้นจะเป็นงานญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
SP ของเรา
โอนวันนี้ส่งพรุ่งนี้ได้เลยนะคะคุณพี่จ๋า
ใช่ค่ะราคา 4,000 บาทนะคะ
อุ้ยมัดย้อมชอบอ่ะอยากได้งานมัดย้อม
ใส่กับขาสั้นก็ได้เนาะ
ได้
ใส่กับอะไรก็แมทใส่กันได้กันหมดเลย
ใช่ แล้วทุกวันนี้ใส่แต่งตัวสบายๆมากนะเวลาจากบ้านใส่เป็นเสื้อยืดตัวใหญ่ๆนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็ใส่เป็นกางเกงขาสั้นตัวเดียวกระเป๋าผ้าสักใบหนึ่งก็จบแล้วนะคะลูกค้าค่ะสวยแว่นตักแว่นตักเขาเรียกนะแว่นเขาเรียกเป็นอะไรนะ แว่นสักอันจบ
แว่นตาอันไม่ใช่แว่นแต่ใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่
แว่นแต่
แว่นตาคืออะไรคะ
แว่นตา
อ๋อ แว่นตาแว่นตา
<laughs> แว่นแต่
แอวอ่ะ
ถามมาว่ารีวิวให้ดูได้ไหมเสื้อยืดขาวล้วนหรือว่ามีการ์ตูน
เป็นเสื้อยืดขาวมีทั้งเป็นสกรีนและไม่สกรีนนะคุณพี่ค่ะคุณพี่วรนุชจ๋าขอดูรีวิวเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยน่าจะมีรีวิวไปแล้วเนาะน่าจะรีวิวไปแต่ก็น่าจะไม่นานค่ะคุณพี่ขาขอดูได้เลยเพิ่งจะรีวิวไปด้วยนะคะมีทั้งเป็น สกรีนไม่สกรีนนะคะคุณพี่มีทั้งตัวหนังสือสกรีนภาพยนตร์สกรีนการ์ตูนติดมาในนั้นหมดนะคะคุณพี่ขาแต่ว่าก็มากน้อยแล้วแต่กระสอบนะคะ
ใช่ ค่ะสามารถทักหาแอดมินโดยตรงได้นะหรือว่าเบอร์ที่หน้า
ใช่ค่ะ
Facebook ได้เลยนะคะอ่ะอันนี้เราก็ประมาณการนะคะเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้คุณลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
พี่หนูไม่ถอดได้ไหม
ขออนุญาตชวนรายการค่ะสำหรับรายการนี้เป็นเสื้อยืดคุณผู้ชายเน้นเป็น oversize เน้นเป็นตัวไซส์ใหญ่ๆนะเป็นงาน USA ล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัท BUC ราคา 7,500 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ 180-200 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะคุณลูกค้าจ๋า38 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทางไลน์ค่ะ Facebook ค่ะเว็บไซต์ค่ะ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะฝากติดตามมี2ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ